ทุกคนให้ฟังครูเพิ่น
ครับ
เออ
ยายเพชรลืมไป
ลืมแล้วค่ะ
นั่น
นั่นจังสั่นตัวเนาะ
สั่นตัว
อืมยายนัดจ้ะ
ลืมแล้วค่ะ
ยายสา
ลืมคือกันค่ะ
เอ้ ยว่าจะลืมเจ้า
เพิ่นสิเริ่มแต่กอเอ้ยกอไก่ไปไปเด้
กินก็ว่าไม่ได้กินของยายสาน่ะ
กอไข่ในเหล้าเด้
แน่นอน
เออ
อ๋อสิหามา
บ่แม่น
มันลืมมันลง
แต่พุ่น
ว่าสิขอไข่บ่แม่นสิขอไข่ทอดดาวไข่ดาวจังซี่ดิ
หน้าลงหลังไง
บ่แม่นดิ
เออ
อืมบ่แม่นบ่แม่น
เอาบ่แม่นไข่เจียวหมูสับบ่
บัดนี้คุณครูเพิ่น
อืมบ่แม่นอันนั้นมันมามาแล้ว
เฮ้ย คุณครูเพิ่นผอเพิ่นเพิ่นได้ย้ายมาใหม่ เพิ่นได้ย้ายได้ประมาณบางอาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะ
อืมแม่น
เพิ่นสิมาผู้นี้เพิ่นสมองดี เพิ่นสมองดีเพิ่นโอ้ยเรียนจบสูงอยู่เพิ่นเป็นผอเพิ่นล่ะเพิ่นถึงย้ายมาใหม่เพิ่นสิมาสอนได้เฮามื้อนี้
เอาพ่ออ้อยไอ้อีหยังพ่อ
เอาผัวยี่อ้อยนั่น
อ๋อพ่อยายอ้อย
สิสอนให้ที่แตกยังล่ะ
เนาะ เฮ้ย
ผมบ่เคยได้ยินเนาะ
โอ้ยเออ
ท่านสิมาเฮียนติ
เออเออไงก็คู่ไงไงก็คุณคู่แท้อยู่ในนี้เพิ่นสิมาสอนให้เจ้าหูจักกอเอ้ยกอไก่ขอไข่เล่าขอขวดของเราออกควายข้าวนาเขาคนคือข้างเขาละกลางข้าง
ขอละกลางกลางฟ้าเข้าหมู่ใจกา
เฮ้ย เบ้าเล่นนี่
เออโอ้ย
เออแต่ว่าเบ้าเล่นกับมวนอยู่นี่แหละเขาเริ่มจากนี่ไปละ เห็นพ่อแม่พี่น้องเฮาสิ
สวยไปต้องเขาสิ
หัวขวัญยิ้มแย้มแจ่มใสสิถือว่า
ยายนัดว่าได้หัวขวนโดนแล้ว
เออ
ยังออกอยู่บ่
นี่ละไอ้ห้องหม้อตุ่มซุ่มกันเจ้าห่อเขาเอาหยังมามาได้มื้อนี่
หมกปลาดุกบ่
ยายสา
เอ้ย เจ้า
ยายสากินแตะปลาดุก
โอ้ โอ้บ่เป็นหยัง
ยายสวยหัวเจ้าเศร้ากินเหล้าไป
เศร้ากินแล้ว
สแต็กคือเก่า
ว้ายเจ้าว่าอยากอายผู้
ยายนี่เด้เศร้ากินไป
ยายนัดหัวเจ้าเศร้าเหล้าไป
เศร้ากินแล้วมันอาบเอา
เลย
ว้าย
หังจัง
หนักก่อนหัวยายสวย
บ่เป็นหยังทุกคนไข้ก็ก็ยังอ้วนอยู่
อืม
ก็เราสิถามหน้าถามหลังประสาทเราบ่ก็อยู่ ประสาทเราอยู่กับคลิปวิดีโอทั้งนั้นเลย
โอ้ยอย่าเอาตะควบจริงมาเบาหลาย
นี่
เอาเอาจ้อยเจ้าก็เลย
บ่แม่คุณคุณพูดอ่ะ
ผอมาแล้วเชิญนักเรียนทุกคนทำความเคารพผอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับคุณคร
สวัสดีทุกคน
ู
คือมื้อนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาเป็นผอ ชื่อว่าผอหลุน
โอ้คืออยู่พอเพราะว่า
เออ
ซื้อโหลนมันเข้ากับหนาเจ้า
แมน คือมื้อนี้
งานบอนักเรียน
แม่
แม่น
แม่นครับ
คือมื้อนี้
มาเป็นมืออื่น
ทาง บ่แม่นมื้ออื่น
เออ
ทางสำนักงานใหญ่น่ะ ส่งมาว่าให้มาทบทวนความจำของ พี่น้องบ้านเฮาเพื่อว่าสิได้ไปเข้าโรงเรียนทางอื่นกศนทางอื่นสิได้รับ ไว้ แต่
กศนหมายความว่าจะไหนครับ
กศนเนี่ยนะ
ครับ
กศนหมายความว่า เกียร์เสีย
ว้า
เอ๊
บ่บ่แม่นนี่ครับ
เสีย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 
บ่แม่นนี่ครับ
บ่แม่นเดี๋ยวกูสิแปลให้มึงฟัง
เออแปลดู
มึงมาไหมดู
กศน
แปลว่า
กูสั่งมึง
โอ้กูสั่งมึง เอาแปลอย่างนั้นก็ได้
ครับ
คือ อยากให้นักเรียนทุกคนนี่ ฟังคำ ฟังคำอธิบายจากผอ.หลวนก่อนว่า
อ๋อ
ก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนอื่น ก็ต้อง มาซักซ้อมวิชาที่เรียนมาก่อนจากกอไก่มาถึงฮอดหุกตะกี้เขาเรียนมา
ครับ ครับครับครับเออว่าจังสิแม่เขาหู
บัดนี้ ก็เลยทบทวนความจำเพื่อทบทวนข้อสอบ
เออ
เพราะฉะนั้น ขอเชิญหัวหน้าห้องออกมาอ่านข้อสอบ
อ่าหัวหน้า
ใคร
เอา
ห้องไปอ่าน
เป็นหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องเขาออกไปเร็วเอ้
เอ๊ เสียงบัวเสียงบัว
หัวหน้าห้องเฮาหัวหน้าห้องเฮา
เสียงบัวเสียงบัว
อ่าขอโทษครับ ท่าน
สวัสดีครับผอนักเรียนทุกคนคร
ครับครับสวัสดี
เอาเอาเอากองไว้หันละ
ับสวัสดีครับ
อันพออ๋อครับครับ
ฮะ
ท่านผอครับผอเป็นผอเป็นผู้ใหญ่คือจังบ่อ่านให้นักเรียนฟัง
หุบปาก ไม่ต้องพูดถ้าพูดหักคะแนน
ครับ
ขอเชิญหัวหน้าสัตว์อ่านเอาอ่านอ่านแต่ละวิชาวิชาอันนี้คือติวข้อสอบนี่อันนี้เขาติวข้อสอบมา
เออ ครับ
อ่านให้เพื่อนฟังว่าข้อใดมันเป็นจังไดบ้างไอ้พอจะนั่งฟัง
ครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านทำตัวไม่ดี แต่มีความดี
ครับ
เมื่ออยู่
อ่าส่งเหียฮะ
ผอไม่มีเข็มขัดหรือยังไงครับ
ก็
เดี๋ยวตัดคะแนนนะ อ่านดังๆ
อย่าดึง
เออ หูอยู่เว้ย
อย่าดึง
ก็
ส่งจากเหีย
ดีแต่หู ดึงแต่หู
หืม
ก็ก็
ดีแต่หู
ฟังก็
เอาไหม เอาไหม
ข้อก็ ดีแต่หู
ดีแต่หูต้องดู
ฮะ
เฮ้ย
ห้ามห้ามแปล
ห้ามห้าม ขอ
ขอ
ดีแต่หันมันคือดันเอ้ย
หยุดเดี๋ยวตัดคะแนน
ข้อคอ ดีแต่หึง
ดีแต่หึง
ดึงแต่เอา
เดี๋ยวตัดคะแนน
ข้องอ ดีแต่หด
ดดแต่
ไม่ได้นักเรียนอย่าแปลกลับ
อืม
อันดับต่อไป
ข้อที่สอง
ตาม ภาพยนตร์
เออนึกว่ามันตามใจแม่เจ้าเถอะละ
เรื่องใด ที่ได้ตุ๊กตาทองมากที่สุด
โอ้
อยากหูจักครับ
หนังนี่เป็นหนังเนี่ย
ก็
เอาฟังฟัง
พ่อพ่อ
ครูสวมรอย
เออคอยสวม
เอ
ไม่ได้
อ
ห้ามแปลกลับ
ข้อขอ โหดสุดดี ข้อ หมัดสุดต่อย
หมอยอ้าว
บ่ใหญ่อันนี้
งอ ยักษ์ไม่มีเพชร
เย็ดอ้าว
บ่ได้บ่ได้นั่นไหน
บ่ได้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 เออซื้อๆก็ได้ครับ
ต่อไป ต่อไป
ข้อสาม
คนพวกใดงามต้องการทางร่างกายมากที่สุด ก็ หูไม่เคยได้ดี
หมูไม่เคยได้ดีอ๋อ
ฮะ
โอ้ หูแล้ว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 
หูแล้วหูแล้ว
หูแล้วหูแล้ว
ขอ
ส่งสิเฮียแล้ว
หูอีอี
เออ
โอ้หูอีจี้
หูอินดี้หูอินดี้
คอ หูเป็นรี
เออ
หูเป็นนี่
หูเป็นรี่หูเป็น
งอ
ก็สอบก็สอบนี่เยี่ยมดิ
งอ หูไม่มีรี
อืมหูมันไม่รี
เป็นไปเป็นไปไม่ได้
หูไม่รีหูไม่รี
หูมันไม่รี
นักเรียนทั้งหมดโปรดเข้าใจ
เข้าใจจะโดนแล้ว
แล้วก็ทบทวนความจำ
ครับ
ข้อที่
ข้อที่ต่อไป
สาม
เอาเอาเอา
ข้อที่ต่อไป นะ มันสับสน
ผู้เฒ่า
เออ
ธรรมดา
โอ้ตี
เออ
โอ้ย
ผู้เฒ่าธรรมดา
โอ้ยหำออก
โอ้ยไม่ทำบ่
เฮ้ย เสียกตัวนั้น
เอ๊ะ บ่ มันมีหู
เออ
คุณหญิงนะคุณหญิงในข้อใด
เออหัวหำ ฟัง
ที่เคยมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมากที่สุด
เอออยากรู้ครับอยากรู้อยากรู้อยากรู้
อยากฟังอยากฟังอยากฟัง ไม่ไงสาหันหน้ามาพี่เจ้าห่วงหมา
เออ
อ้าว
เจ้าจี
บ่
นักเรียนจากลูก
เราเป็นห่วงเราเพราะถ้าได้เอากล้วยออกคอก
โอ้
อ้าวเงียบ
แล้วไป
ก็ คุณหญิง หามนมรี คุณหญิง หาม มโหรี
หามโหรี โอ้ยคนอยากแล้ว
หาหมอ
โมโหรี
หา
หามโมโหรีล่ะ
อืม
โมโหรีแปลว่าหยัง
เอ้ามโหรีเขาตีนี่ไหมปุงปุงปุงเออมโหรี
อืม เออ ตะลัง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 
ขอ คุณหญิงหายพันละลี
หายพันละลี
หายพันละลี
หายเฮ้ย
หยุด
บ่ให้เว้า
ขอให้ว่าหาคะแนนหาคะแนนคุณครูครับ
ห้ามพูด
ข้อคอ
หาคะแนนครับ
มันออกไปแล้ว
คุณหญิง หอกสามสี
โอ้ เฮ้ยเสียงรถแล่นคุณครู
คุณหญิงหอกสามสี
อัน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 
วัยรุ่นทุกวันนี้
หอกหอกหลายสี
อันอ่านไม่แน่รถมันแล่นมันบ่ได้ยิน
อ่านอ่านใหม่
ข้อคอ
อ่านข้อคอ
คุณหญิงหอกสามสี
คุณหญิงหอกสามสี
ว้ายโอ
แสดงว่าไม่ใช่สี่สี
้
ไม่ใช่สี่สี
หอกสามสีเออเข้าใจ
เออเออเข้าใจครับโอ้มีหอกสามสี
หอกสามสีเด้อ ก็งอ งอ คุณหญิง หารเท่าต้นตี
โอ้
โอ้
คนเดียว
โอ้
เป็นไปไม่ได้ส่วนมากมันติดต้นน้อยๆผ่าน
เนาะ
ไร
มันเป็นข้อสอบมันเป็นข้อสอบ
ห้ามพูด
โอ้
เดี๋ยวตัดคะแนน
ครับ
เจ้าคือหักดูแท้
หักดิ หักดิเมดดิคะแนนเจ้าน่ะ
ว่าคอยหูเนาะ
นักเรียนทั้งหลาย
มันเป็นไปไม่ได้ดอกหารเท่าต้นตี
ที่เรียนต่อบ่
อ้าวอีกสามข้อ อีกสามข้อ
หูแล้วหูแล้วหูแล้ว
หารเท่าต้นเฮ้ย
อีกสามข้อสุดท้ายเด้อ
ให้โสเลกันได้
ไม่เป็นไรครับจะสู้กันนี่แหละ ขอให้หัวหน้าอ่านให้ดีก็แล้วกันมิฉะนั้น
เรียนอีก สักสามข้อแล้ว
มิฉะนั้นโดน
อาทิตย์หน้าเรามาเรียนใหม่
อืม
ดีไหม
เพราะว่าอาทิตย์นี้คุณหัวหน้าและผอจะไปเล่นมวยใช่ไหม
ใช่
ใช่
วาย
อ่าอ่า คู่เอกนี่เจ้ามักแดง ฮะ
อย่าเพิ่งพาเราเอาเรียนสักวัน
เด็ก เออมันเล่นหยังล่ะแดงเขาหยัง
ดังเงิน
คือคือจังซี่คือจังซี่ คือทางผอนี่นะ
ครับ
สิเฝ้าไปเบิ่งมวย
อืม
สิเฝ้าไปเบิ่งมวย
ไอ้มวยหนึ่งเข่าบ่ครับ
เอาคู่เอกเจ้าจะเอาแดงขึ้นน้ำเงิน
มันบ่เป็นมวยต่อยกันนี่เดี๋ยวมวยมวยหนึ่งเขา
โอ้ยันไฟไหม
โอ้เพิ่นสิพาไปเบิ่งมวยหนึ่ง
สิไปซื้อมวยมาให้เมีย
เอาอ่านอ่านสันหัวหน้า
อัน
ขอต่อไป
ข้อต่อไป งานประเภทใดที่มีคน นิยมมากที่สุด
งานประเภทใดที่มีคน
เออผมตกงานอยู่
เออ
นิยมมากที่สุด
อ้วน
เออคือคืออยากเห็นงานอยู่อยากเห็นงานอยู่
อ้วน อ้วนมึงมึงอย่าเห็นงานป่ะ
อยากเห็นงาน
ไปน้ำกันเฮ้า
ข้อกอ
ฟังข้อคอ
ข้อคอฟัง
กอยกไหขึ้นรถฟรี
ไปอยู่บ่ยกไห
เฮ้ยไปบ่เฮ้ย
ยกไหขึ้นรถฟรี
โอ้ยพ่อแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
งานอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับผู้หญิง
เอา
ผู้ชายครับ
ผู้ชายแข็งแรง
เออผู้หญิงกับจะเทศ ผู้หญิงก็หายได้
บ่ต้องเถียงกันบ่ต้องเถียงกันเฮ็ดได้ทุกคน
อ่า
เออ
ข้อขอข้อขอ
เดี๋ยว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 ฟังบ่คักคอก่อนแม่ยังก่อน
ยกไหขึ้นรถฟรี
มึงเสีย อ้วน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 
ไปบ่ไปบ่ ไปบ่ไปบ่ไป
ไปไป ไป
ไอ้งอกไอ้งอก
ไปไป
ไอ้งอก
เฮ็ดได้ทุกคนเฮ็ดได้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนจะบอกไอ้งอกไอ้งอกครับงานนี้คอยมองไปเจ้าเจ้าถนัด
นาน
ยกไหยกไหยัง
ไอ้ปี
ยกยกยกไอ้ขึ้นรถ
ยกไหขึ้น
ยกไหขึ้นรถฟรี ข้อขอข้องอ
ข้อข้อขอข้อขอ
ข้อขอ
ข้อขอ ยกกระดานขึ้นจอ
น่า
ยกกระดานขึ้นจอ
ของผู้หญิง
อืมให้ผู้หญิงเขาเฮ็ดซา
เป็นเป็นงานไหมยิ่ง
เออ
ถนัดมาก
ผู้ยิ่งขนาด
ข้อยังมาเนี่ย
ข้อคอ
เออข้อข้อ
ข้อคอ
ยกหีบหนี
ยกหีบหนี
อืมอืม
หีบหนี
เอาไปโลดผู้ชายน่ะเอาไปเลยผู้ชายน่ะ
อืม เอาไปเลย ผู้ชายงานเนี่ย
โอ้ต้องการ
ยกหีบนี้
ยกหีบหนี
หีบหนี เออ
ยกหีบหนียก
ข้องอ
เออ
หีบหนี
ยกหีบหนี
เออ
ยกหีบหนี
อืม
ข้องอ
เออ
มีหน้าที่อ่านไม่มีหน้าที่แปล
ข้องอ ยกหอยไปที่ดีๆ
ยกหอยไปที่ดีๆ
ไปไปที่ดี
ยกหอยไปที่ดี
มอบให้มุเจ้าไปเลยเอาไปเลยไปเลย
แมนของเฮาอีกแล้ว
ยกหอยไปที่ดีๆยกขึ้นสูงๆมาดิ
เอ้า สำหรับอาทิตย์นี้ก็มอบให้ท่านผอ.
ครับ คือมือนี้
จบแล้วบ่นี่
การครับ
โอ้ยกำลังมัน
กำลังมั่นกับเป็นอาทิตย์หน้า
เสียดายเด้อขอสอบก่อนนี่ผู้ใดเป็นคนออก
เพราะว่าการตีวีซ่า ข้อสอบนี่
หัวใสของสมองนี่ติ
บอ ทางการเพิ่นส่งมา
ทางการส่งมาโอ้ยอย่างคุณจับผู้ออกข้อสอบนี่นักเรียนผู้หญิง อ่านข้อสอบแบบนี้นี่มากบ่
มากอยู่ค่ะ
ไปกับมักคือกันเลย
อาทิตย์หน้า
ไปมากอันต้นตาลน่ะนั่นแม่ต้นตาลเนี่ยก็ต้นตาลสูงน่ะแม่
ต้นตาลใหญ่ๆนั่น
แม่นว่า
แม่
หามหามต้นตาลน่ะ
เออ
เดี๋ยว
ก็มากอัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นล่ะ
อันเพิ่นมักทอดต้นตาลชุบยิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าสัวกันฟังครูก่อน
มื้อนี้ ซ้ำนี่สะก่อนอาทิตย์หน้าจังสิมาติวข้อสอบกันไหม
เอามีสมีบ่
มีเท่านี้
มันกำลังมวนขึ้นจบเร็วเท่
คือเพิ่นส่งให้เท่านี้อาทิตย์หน้าเพิ่นสิส่งให้อีกกะสินมาอันนั้นกันอีกกะสิมาติวให้กันอีก
ก็มาเห็นอย่างเนาะ
อาทิตย์นี้จะ เอ้ย
อาทิตย์นี้มีเท่านี้
เอ้ยบ้าไปยัง
เพราะว่าผอ.นี่
เฝ้าให้เนาะ
เฝ้าไปเบิ่งมวย
เอามวยตีกัน
ไอ้มุมไหนก่อนเชื่อไอ้เชื่อมุมไหน
บ่แม่น บ่ได้เสียมุมไหนครับผอ.นี่เฝ้าไปเบิ่งมวยไม่เมียหนึ่งเขามวยหนึ่งเขามวยหนึ่งเขา
โอ้เอาสำนีตี
โอ้ยโอ้ยอันอันอัน
เออ
หักครอบครัวหัก
อันอันคอยติดใจอันนั้นแม่อันต้นตาลต้นตาลน่ะแม่
เพราะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
เงียน
อันคอยคอย
ขอลา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังบ่ทันได้ยา
อัน ว่าได้เศร้าอยู่อันต้นตาลต้นตาล
ยังบ่ได้อ่านอยู่
ฮะ
น่ะแม่
ฟังทุกคนเด้อ
มีความข้องใจนะครับ
อ๋อ
ครับ
นักเรียนฝ่ายยิ่งทุกคนทุกคนนี่แหละ อ่าจำบ่ผิดสิเป็นข้องอ เอียงเกาะซ้ำต้นตาลนี่ไหม
โอ้ ของงอนี่บ่
อ่านให้ฟังไหม
ข้องอ
เออ
คุณหญิงหานเข้าต้นตี
โอ้
คุณหญิงหานเข้าต้นตี
โอ้ โอ้
เออ
คุณหญิงหานเท่าต้นตี
เข้าต้นตีครับเอาบัดนี้
เออ
พออสิกลับแล้วเด้อ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ครับสวัสดีครับ
เย้ ผีเต่าต้นตาล
อาทิตย์หน้าว่ากันเด้อไม่ใช่สาไม่ใช่สวย
เดี๋ยว
ยายเพชรเด้อยายกันซัวกัน
ผู้ใด ผู้ผู้ใด สนใจ สนใจคอคอไหนอันนี้ซ้ำต้นตาลก่อน
อันยันต้นตาลนั่นล่ะ
เออเนี่ยซ้ำต้นตาล
เออ
บาทอีรีบ่
แม่
คุณหญิงให้เท่าต้นตี
เออ
คุณหญิงนี่เท่าเอ
เอ้ยอันนั้นล่ะเขามักอันนั้นล่ะ
อ เออ
กับไอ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 ข้องอน่ะข้องออย่าดึงอ่ะนะ
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้อยากให้ดึง
พ่อใจหลายเนาะงวดดังมาไหมเด้อยายสาเอ้ย
ไปไปส่วนหมู่มาสมัครหลายๆคนเฮามันจังสิม่วน
บางวัน
เนียนเนี่ย
แม่มึงให้ไปเอาคุ้ย
นะ
เฮ้ย
เอ้ยลืมตัวกูไม่จ้อย
ไอ้โรงเรียนนี่ได้การได้การสอนแบบนี้ครับ
ไปก่อนกูลืมไม่จ้อย ขากูเด้อ
ไอ้เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาสมัคร